ทรงเปรียบเทียบวรรณะสองอย่าง พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า กัจจยนะ ทำไมท่านจึงกล่าวอย่างนี้ว่า นี้เป็นวรรณะสูงสุดนี้เป็นวรรณะสูงสุด วรรณะสูงสุดนั้นเป็นอย่างไร เวคณะปริพาชกทูลตอบว่า ข้าแต่พระโคดมวรรณะใดไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่า หรือประณีตกว่า วรรณะนั้นเป็นวรรณะสูงสุด วรรณะใดไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่าหรือประณีตกว่า วรรณะนั้นเป็นวรรณะไหนเล่า วรรณะใดมีวรรณะอื่นยิ่งกว่าหรือประณีตกว่า วรรณะนั้นเป็นวรรณะสูงสุดพระพุทธเจ้าข้า ท่านกล่าวเพียงแต่ว่า วรรณะใดไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่าหรือประณีตกว่าวรรณะนั้นเป็นวรรณะสูงสุด คำที่ท่านกล่าวนั้นพึงขยายความได้อย่างยืดยาว แต่ท่านไม่ชี้วรรณะให้ชัด เปรียบเหมือนชายคนหนึ่งปรารภถึงหญิงสาวอย่างนี้ว่า เราปรารถนารักใคร่หญิงงามแห่งชนบทนี้ คนจะถามเขาว่า พ่อคุณเธอรู้จักหญิงนั้นหรือไม่ว่า นางเป็นกษัตริย์ นางพรามณีนางแพทย์หรือนางสูตร เมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่าไม่รู้จัก จะถูกถามต่อไปว่าเธอรู้จักหญิงคนนั้นหรือว่ามีชื่อตระกูลสูงต่ำสันทัดดำคล้ำหรือผิวพรรณเหลืองอยู่ในหมู่บ้านนิคม หรือเมืองโน้นเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่ายังไม่รู้จัก จะถูกถามต่อไปว่าเธอปรารถนารักใคร่หญิง ที่ยังไม่เคยรู้จัก ทั้งยังไม่เคยเห็นอย่างนั้นหรือ เมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่าใช่ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยมิใช่หรือ เมื่อเป็นเช่นนี้ คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระพุทธเจ้าค่ะ กัจจยนะ ท่านก็อย่างนั้นเหมือนกันกล่าวอยู่แต่เพียงว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม วรรณะใดไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่าหรือประณีตกว่า วรรณะนั้นเป็นวรรณะสูงสุดแต่ไม่ได้ชี้วรรณะนั้นให้ชัด ท่านพระโคดม แก้วไพฑูรย์อันงามเกิดอย่างบริสุทธิ์แปดเหลี่ยม ชายช่างเจียระไนดีแล้ว ซึ่งเขาวางไว้ที่ผ้ากำพลเหลือง ย่อมส่องแสงสว่างเป็นประกายออกมาแม้ฉันใด อัตตาที่มีวรรณะก็ฉันนั้นเหมือนกัน หลังจากตายไปย่อมเป็นของยั่งยืน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กัจจยนะท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร แก้วไพฑูรย์อันงามเกิดเองอย่างบริสุทธิ์แปดเหลี่ยม นายช่างเจียระไนดีแล้ว เขาวางไว้ที่ผ้ากำพลเหลือง ย่อมส่องแสงสว่างเป็นประกายออกมา กับหิ่งห้อยในราตรีที่มีเดือนมืด บรรดาวรรณะทั้งสองนี้วรรณะไหนจะส่องสว่างกว่าและประณีตกว่ากัน บรรดาวรรณะทั้งสองนี้หิ่งห้อยในราตรี ที่มีเดือนมืดนี้ย่อมส่องสว่างกว่าและประณีตกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร หิ่งห้อยในราตรีที่มีเดือนมืด กับประทีปน้ำมันในราตรีที่มีเดือนมืด บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ วรรณะไหนจะส่องสว่างกว่าและประณีตกว่า บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ประทีปน้ำมันในราตรีที่มีเดือนมืด ส่องสว่างกว่าและประณีตกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ประทีปน้ำมันในราตรีที่มีเดือนมืด กับกองไฟใหญ่ในราตรีที่มีเดือนมืด บรรดาวรรณะทั้งสองนี้วรรณะไหนจะส่องสว่างและประณีตกว่ากัน บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ กองไฟใหญ่ในราตรีที่มีเดือนมืดส่องสว่างกว่าและประณีตกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร กองไฟใหญ่ในราตรีที่มีเดือนมืดกับดาวศุกร์ในนภาอากาศอันกระจ่าง ปราศจากเมฆในเวลาใกล้รุ่ง บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ วรรณะไหนส่องสว่างกว่าและประณีตกว่ากัน บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ ดาวศุกร์ ในนภาอากาศอันกระจ่างปราศจากเมฆในเวลาใกล้รุ่งส่องสว่างกว่า และประณีตกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ดาวศุกร์ในนภาอากาศอันกระจ่างปราศจากเมฆในเวลาใกล้รุ่ง กับดวงจันทร์เวลาเที่ยงคืนตรง ในนภาอากาศอันกระจ่างปราศจากเมฆในวันอุโบสถ ขึ้นสิบห้าค่ำ บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ วรรณะไหนจะส่องสว่างกว่าและประณีตกว่ากัน บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ดวงจันทร์เวลาเที่ยงคืนในนภาอากาศอันกระจ่างปราศจากเมฆ ในวันอุโบสถขึ้นสิบห้าค่ำนี้ ส่องสว่างกว่าและประณีตกว่าพระพุทธเจ้าข้า ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ดวงจันทร์เวลาเที่ยงคืนตรง ในนภาอากาศอันกระจ่างปราศจากเมฆ ในวันอุโบสถขึ้นสิบห้าค่ำ กับดวงอาทิตย์ในเวลาเที่ยงตรง ในนภาอากาศอันกระจ่างปราศจากเมฆ ในสาธการเดือนท้ายแห่งฤดูฝน บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ วรรณะไหนจะส่องสว่างกว่าและประณีตกว่ากัน ข้าแต่ท่านพระโคดม บรรดาวรรณะทั้งสองนี้ ดวงอาทิตย์เที่ยงตรงในนภาอากาศอันกระจ่างปราศจากเมฆ ในสาธการเดือนท้ายแห่งฤดูฝนนี้ ส่องสว่างกว่าและประณีตกว่า กัจจยนะ เทวดาเหล่าใดไม่อาศัยแสงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เทวดาเหล่านั้นมีมาก มีมากยิ่งกว่าเหล่าเทวดาที่อาศัยแสงดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ เรารู้ทั่วถึงเทวดาเหล่านั้น แต่เราก็ไม่กล่าวว่าเป็นวรรณะที่ไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่า หรือประณีตกว่า ส่วนท่านกล่าวว่าวรรณะที่เลวกว่าและเศร้าหมองกว่าหิ่งห้อย นั้นเป็นวรรณะที่สูงสุด แต่ท่านไม่ชี้วรรณะนั้นให้ชัด สองร้อยแปดสิบ กัจจยนะ กามคุณมีห้าประการ กามคุณห้าประการอะไรบ้าง คือหนึ่ง รูปที่จะพึงรู้แจ้งทางตา ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัด สอง เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู สาม กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก สี่ รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ห้า โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด กัจจยนะ กามคุณห้าประการนี้แล สุข โสมนัสที่อาศัยกามคุณห้าประการนี้เกิดขึ้น เราเรียกว่ากามสุข ดังนั้น ในกามและกามสุขนั้น เราจึงกล่าวกามสุขว่าเลิศกว่ากามทั้งหลาย แต่กล่าวสุขอันเลิศกว่ากาม ว่าเลิศกว่ากามสุข กว่ากามสุข